สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปประจำวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 นะคะ 2 สัปดาห์นี้ดวงชะตาของเพื่อนๆชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ Super Thanks แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ ขออนุญาตสับไพ่หลังกล้องนะคะ เพราะว่าภาพบางภาพไม่สามารถออกสื่อได้นะคะ จะโดนจำกัดค่ะ ไปดูกันนะคะว่า เพื่อนๆชาวพฤษภใน2สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คุณได้ไพ่ราชินีไม้เท้าค่ะ 6 ถ้วย เด็กเหรียญนะคะ 4 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า เกือบพลาดไปแล้วเห็นไหม <laughs> ได้ไพ่ The Star นะคะ The Star ขอปิดด้วย ไพ่7ถ้วยนะคะ คือตรงนี้เนี่ย ในไพ่ที่ใบเล็กๆที่เราเสี่ยงทายมาปิดเนี่ย จะมีความหมาย ควบคู่กันไปด้วยพูดกันไปด้วยนะคะ เหมือนกับเป็นการลุ้นไปด้วยนะว่าเฮ้ยไพ่ใบไหนออกมาแล้วเราต้องมีไพ่ใบไหนปิดแบบนี้ค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่สี่ดาบ ไพ่ The Fool ค่ะ แล้วก็ไพ่ Knight of Cups นะคะ ขออภัยเสียงรบกวนไม่รู้ว่าเข้ามาหรือเปล่าเนาะเสียงข้างนอกดังค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ ที่จริงไพ่ของเพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ย ไพ่ประจำตัวของคุณก็ออกมาด้วยนะ อันนี้คือไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ ไพ่กงล้อมหาสมบัตินะไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา ถามว่าไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ยจริงๆพลังงานของคุณเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของ5ไม้เท้านะคะ ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องวุ่นวายชุลมุนวุ่นวายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ นอกนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเลยทุกอย่างดีงามนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้นะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยมองในเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการขยายธุรกิจหรือตัวของคุณเองนั้น อาจจะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณทำก็ได้ ธุรกิจที่คุณหวังว่าจะประสบความสำเร็จมีหน้ามีตาจะมั่นคงใน2สัปดาห์นี้คุณอาจจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ว่าธุรกิจของคุณนั้นกำลังไปได้สวย ใครที่อยากต้องการขยายธุรกิจนะ เช่นอาจจะซื้ออะไรอะซื้อ ขยายธุรกิจ ซื้อตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อตึกเพิ่ม หรืออาจจะซื้อที่ดินเพิ่มทำโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสได้ขยับขยายนะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้ที่ดิน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนานะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งทรัพย์สินเป็นไพ่แห่งทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะไพ่ขึ้นมาเนี่ยสวยมาก ในเรื่องของ6ถ้วยนะคะ บ่งบอกถึง การได้หวนอดีตใครที่ มีเพื่อนมีแฟนนะคะเป็นแฟนก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้หรือมีคน ผู้หลักผู้ใหญ่ในอดีตนะคะที่เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีการหยุด take action กันมีการเรียกว่าไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันหรือมีเรื่องเข้าใจผิดกันหรือมีเรื่องชุลมุนวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่ารวมทั้งหมดเลยนะคะในเรื่องของกัลยาณมิตรในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของความรัก ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกังวลใจอยู่ตลอดเวลา บางทีเนี่ย ตัวของคุณเองเนี่ยไม่อยากที่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่อยากให้มีเรื่องผิดใจกัน แต่เชื่อว่าในช่วง2สัปดาห์นี้นะคะใครที่กังวลใจในเรื่องตรงนี้มีเกณฑ์ที่คนในใจของคุณที่แบบมีเรื่อง ผิดใจกันอยู่เนี่ยค่ะจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะการปรับความเข้าใจกันครั้งนี้มองว่าจะมีในเรื่องของเกณฑ์ข่าวดีด้วยคือคุยกันไปคุยกันมาอาจจะตกลงแต่งงานมั่นหมายกันไปเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นในเชิงมิตรภาพนั้นบอกได้เลยนะคะว่าการกลับมาปรับความเข้าใจกันครั้งนี้นะคะคุณจะเคลียร์ปัญหาที่มันขัดแย้งไปเคลียร์ปัญหาปมปัญหาอะไรในใจแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมันเหมือนกับมีการเฉลิมฉลองโอเคอะไรกันแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือถ้าเราจะมองเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะธุรกิจการงานของคุณที่มันดูเหมือนติดขัดมานานแก้ไขมานานอะไรมานานแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะปลดล็อกมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าคลี่คลายปัญหาแล้วก็เดินหน้าต่อมีการเปิดร้านใหม่หรือว่าขยายธุรกิจใหม่ก็เป็นไปได้เช่นกันหรือว่าธุรกิจที่มันติดมานานเนี่ยคือร้านเนี้ยคุณอยากจะเปิดมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันก็ติดในเรื่องของความไม่ลงตัวชุลมุนวุ่นวายไม่เป็นผลสักทีพยายามมาตั้งนานแล้วแต่สุดท้ายแล้วผลเขาเรียกว่า ผลแห่งความพยายามของคุณนั้นคุณก็อาจจะได้เปิดร้านนะคะสมใจของคุณเลยธุรกิจมองว่าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยค่ะเพราะไพ่กงล้อแห่งมหาสมบัตินะคะกงล้อมหาสมบัติได้ออกมายืนยันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกับคุณในอนาคตนั้นมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ได้ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมานะคะออกมาบอกว่าใครที่มาทางด้าน สื่อโซเชียลนะคะคือทำงานเกี่ยวกับ เป็นดาวเด่นเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงนักร้องนักแสดงในวงการบันเทิงนะคะเชื่อว่า คุณอาจจะเลือกในเส้นทางนี้จากหลายๆเส้นทางที่คุณ ในพรสวรรค์ของคุณในความสามารถของคุณบางครั้งเนี่ยการที่จะเริ่มต้นทำอะไรเนาะ มันก็จะต้องมีทางเลือกว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันจะเริ่มต้นตรงไหนดี แต่ใครที่มาทางด้านสายเดอะสตาร์นะบอกได้เลยนะคะว่าคุณมาถูกทางแล้วอนาคตของคุณกำลังจะเป็นไปได้ดีมากๆประสบความสำเร็จมากๆนะคะถ้าใครที่เลือกในเส้นทางนี้คุณไม่ต้องกังวลใจนะบอกได้เลยนะคะว่าคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังแน่ๆในอนาคตค่ะ ในเรื่องของไพ่พระนะคะไพ่พระเนี่ยออกมาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนะในช่วง 16 ถึง 31 เนี่ยดวงคุณเปิดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำใครกระทำความดีมาใครทำสิ่งที่ดีๆมาบอกได้เลยนะคะว่าดวงของคุณในช่วงนี้ ขอพรท่านได้นะไปขอพรไปทำบุญก็จะยิ่งเขาเรียกว่าทำบุญในช่วงนี้นะบุญก็จะสนับสนุนในโชคชะตาของคุณในดวงชะตาของคุณนั้นยิ่งเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงของ บุญหนุนนำด้วยนะคะ ช่วงนี้ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จในแบบที่คุณปรารถนาค่ะ หรือเพื่อนๆชาวพฤษภคนไหนนะคะกำลังเรียนนะคะกำลังเรียนในด้านโหราศาสตร์ดูดวงหรือเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกเรียนทางด้านหมออะไรแบบนี้ค่ะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆหรือในช่วง2สัปดาห์นี้เป็นช่วง2สัปดาห์ที่คุณจะใช้วิชาชีพนี้นะคะที่คุณได้ร่ำเรียนมานี้นะคะได้เริ่มต้นปฏิบัติการได้แล้วแล้วไพ่ออกมาบอกว่าคุณไปได้สวยแน่นอนค่ะคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตมากๆในเส้นทางนี้ของคุณนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการทำบุญนะคะเพื่อนๆชาวพฤษภ ไปทำบุญผู้ป่วยติดเตียงไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับ การบริจาคนะคะการบริจาค พวกยาพวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่คุณสามารถที่จะไปทำบุญทำทานกับคนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงที่เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ หรือสามารถที่จะไปทำบุญโลงศพผ้าห่อศพอะไรแบบนี้ก็ได้นะถ้าคุณอยากจะไปทำบุญค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นผลบุญที่จะหนุนนำคุณนะคะให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าจะมองอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะตรงที่ว่าเพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ยใครที่ เข้าวัดปฏิบัติธรรมทำสมาธิ ช่วงนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าคุณอาจจะบรรลุก็ได้นะเอาจริงๆนะคือบางทีเนี่ย การหยุดพักการหยุดนิ่งการปฏิบัติการถือศีลของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างหรือได้บรรลุอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือได้ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณก็จะสามารถนะคะนำพาชีวิตของคุณเนี่ยให้ได้พบกับความสงบสุขแล้วก็การดำเนินชีวิตนั้นมันมีแต่ความสุข มีแต่ความแบบเจริญรุ่งเรืองคือบางทีเนี่ยคนเรานะบางทีได้บรรลุได้เห็นธรรมอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะให้มีความสุขมากขึ้นได้ด้วย ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่Knight of Cups นะคะออกมาบอกว่าในช่วง 2 สัปดาห์นี้เพื่อนๆชาวพฤษภมีเกณฑ์ได้เดินทางนะ 1 ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวชิลๆไปพักผ่อนนะคะหรือจะเดินทางไปพบปะใครก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้การเดินทางปลอดโปร่งไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลใจ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือจะเดินทางไกลนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนกับ ชิลๆสบายๆหรืออาจจะต้องหรือไพ่กำลังจะบอกว่าเพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ย เมื่อมีข่าวดีเมื่อมีเรื่องของการประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็พาตัวเองเนี่ยไปท่องเที่ยวไปทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตมันสดชื่นไปผ่อนคลายอะไรบ้างก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปขยายไพ่กับเพื่อนๆชาวพฤษภสัก5ใบนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกในช่วง2สัปดาห์นี้10ดาบค่ะ ไพ่จักรพรรดิ ไพ่1เหรียญว้าว ไพ่2ถ้วยนะคะสวยงามค่ะแล้วก็ไพ่สเตรงค่ะ คือ10ดาบคืออะไร10ดาบออกมาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย ไพ่ขึ้นมาสวยมากเลยนะคะทั้ง The Wheel of Fortune ทุกอย่างเลยแต่ทำไมไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า เพื่อนๆชาวพฤษภที่ผ่านมาเนี่ย คุณเหน็ดเหนื่อยกับอะไรบ้างไหมทุ่มเทกับอะไรบ้างไหมสุขภาพร่างกายเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ามันอาจจะดูย่ำแย่ดูเหมือนหมดพลังดูเหมือนเหนื่อยดูเหมือนท้อแต่ไพ่กำลังจะบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จหรือเห็นผลลัพธ์เนี่ยในช่วง2สัปดาห์นี้อะไรที่คุณเหนื่อยมานะคะพยายามมาอย่างหนักเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จช่วงนี้คุณจะมีอำนาจคุณจะมี power คุณจะมีเขาเรียกว่าบุญบารมีนี่ ไพ่พระขึ้นมาตรงกับไพ่จักรพรรดิเลยบารมีสูงส่งดวงชะตาเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำเรียกว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะที่เห็นนะ1เหรียญเนี่ยคุณอาจจะมีลาภลอยมีลาภลอยได้รับเงินก้อนใหญ่หรือคุณอาจจะมีโอกาสดีๆอะไรสักอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณมันเป็นเหมือนแสงทองแสงสว่างหรือสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเรียกว่าที่ผ่านมานะคะเหนื่อยหนักมาแต่ก็คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น เนาะจะได้เงินก้อนใหญ่หรือจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดนะอันนี้ขอบอกในเรื่องของคนโสดเนี่ยจักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณนะใครที่อกหักผิดหวังเสียใจเพิ่งโดนเทมาบอกได้เลยว่าคุณจะเจอรักครั้งใหม่ อันนี้ไม่ได้มองว่าจะมีรักเก่าหวนคืนมานะคุณเจ็บมาแล้วกับรักครั้งเก่าใช่ไหม คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปิดโชคชะตาให้คุณได้เจอคนที่จะมาอยู่เคียงข้างกับคุณตลอดไป ไพ่ Strength คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือเป็นชาวราศีเมษก็ได้ หรืออาจจะเป็นพฤษภด้วยกันเองก็ได้ค่ะ เข้ามาคนนี้นะคะจะอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เขาจะไม่จากคุณไปไหน เห็นไหม เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะคอย support คุณ เขาจะคอยดูแลคุณ เขาจะมาเข้ามาเป็นเขาเรียกอะไรนะมาเยียวยาใจ มารักษาแผลใจ ให้คุณได้แข็งแกร่ง มีพลังนะคะ ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่ารักครั้งใหม่ของคุณในครั้งนี้นะคะ สมหวังแล้วก็คุณจะได้เจอเนื้อคู่นะ เพื่อนๆชาวพฤษภที่โสดหรือเพิ่งเจ็บมากับสถานการณ์ความรัก นี่ก็เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะ Moon Oracle อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ชาวพฤษภบ้าง อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรคะ อุ้ยได้ไพ่ Harmony เอาเป็นว่าภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ คุณจะมีความสุข มีความรักความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวปองดองหมดเลยที่บอกมาว่าใครที่มีปัญหากับใครก็จะกลับมาปรับความเข้าใจ รักใคร่กลมเกลียวนะคะ ไปท่องเที่ยวก็จะอาจจะไปเจอมิตรภาพ อาจจะไปเจอสิ่งดีๆ ชีวิตของคุณนะ คือในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะ บอกได้เลยนะคะว่าคุณจะมีแต่เรื่องโชคดีเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจทำให้คุณผ่อนคลายทำให้คุณโล่งใจนะคะ เหมือนยก10 ดาบนี้ออกจากชีวิตของคุณไปเลยค่ะ ปัญหาและอุปสรรค ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆชาวพฤษภด้วยนะคะ